สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ผมก็มานำเสนอแผนล้มยักษ์อีกแล้วนะ เออ ซึ่งผมไปใช้มาก็ได้ผลดีนะโหกว่าจะได้แผนนี้เละตุ้มเป๊ะแล้วนะ เออแผนนี้ก็เป็นแผนเอาไวนะ เออ แล้วก็ base team setting เป็นของอิตาลีนะก็สไตล์นี้โยนเปิดหมงนะ เปิดหมงกันมันเลยนะสไตล์นี้นะ เออ ก่อนที่เราจะได้สไตล์นี้นะ โอเคอย่ามาเริ่มหน้าใหม่ก่อน ก่อนที่จะได้สไตล์นี้ขั้นแรกฮะเราต้องมีโค้ดเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเราไม่มีโค้ดแบบเสียทองซื้อก็ไปหาซื้อในพลอยได้นะ เออประมาณสามแสนกว่านี่ฮะแล้วผมก็เรียกแฟนต้องผ่านนะ มีสไตล์เอาไว้พอดี แล้วก็มาเรียกแบบ team setting นะ อิตาลีก็เข้าไปในยุโรป เดี๋ยวถอยก่อน โอเค เข้าไปในยุโรปเลย เรียกทีมชาติอิตาลี อิตาลี อิตาลีอยู่ไหน โอเค นี่ไง อิตาลี พอได้อิตาลีแล้วก็ได้ไป team setting อิตาลีแล้วก็มาเรียกแผนนะ เอาแผนแบบเดิมเลย นี่ฮะ มันก็ได้เป็นสี่สามสามจะไม่มีกองกลางตัวรับนะ เออ ในสไตล์นี้ อืม โอเคฮะ ในตำแหน่งแรกนะ เดี๋ยวขอกดอัตโนมัติก่อน โอเค ในตำแหน่งแรกนี่ผมจะเรียกนะ ผู้รักษาประตู เรื่องนี้ผมซีเรียสนะ ต้องซีเรียสนะ ผู้รักษาประตูที่ผมจะเรียกนะ ต้องมีการเปิดไกลที่ดีนะยกอย่างเช่นมานูเอล นอยเออร์เนี่ยเห็นไหมฮะมาดูลูกเปิดไกลนี่แปดสิบห้านะบวก boost แล้วนะ บอลสั้นเจ็ดสิบกว่า แล้วก็บอลยาวนี่ประมาณแปดสิบห้าเพราะว่าเกมโต้กลับมันจะอยู่ทางริมเส้นนะนะ ในส่วนของแบ็กนี่ผมขอเป็น attacking fullback นะ ไม่เอาสไตล์ของฮาคิมี่ตัวนี้นะ ฮาคิมี่ตัวนี้จะผมเข้าในมันจะเปิดโหม่งยากอะนะ เออ ก็หาตัว attacking มาใส่เลย นี่หนึ่งคน นี่ฮะก็เป็นสไตล์ attacking fullback ก็จะมีการเปิดโหม่งเนี่ยเปิดโหม่งที่ดีนะ ลูกครอสดีนะตัวนี้ แล้วในส่วนของเซนเตอร์ Destroyer หนึ่งคน แล้วก็ Build Up หนึ่งคนนะ ถ้าเอา Destroyer สองคนมาใส่พร้อมกันในรั่วแน่นอนหลังนะเออเพราะมันจะเข้าพร้อมกันแล้วส่วนกองกลางนะ เป็นของขอเป็น box to box ทั้งหมด พวกครีเอทีฟพวกเอ่ออะไรโอเชเชอร์ไม่ไม่เอาเอา box to box ทั้งหมด เออโอเคเนี่ย box box มาใส่เลย แต่ผมมีเยอะนะสไตล์ box to box เออไหน โอเค ก็เรียกมาใส่เลย ก็จะเป็น box to box ทั้งสามคนหรือว่าสามคนเนี่ยจะวิ่งเติมแล้วส่วนของปีกบนนี้ไม่ซีเรียสนะ เอาใครก็ได้ เพราะว่าผมจะไม่ใช้สองตัวนี้เปิดนะ แต่ผมจะซีเรียสในเรื่องของกองหน้า ในเรื่องของกองหน้านี่ ถ้าใครมี กองหน้าที่โหม่งดีๆหรือว่ามีเลวันดอฟสกี้ร่างนี้นะ ร่างการ์ดเขียวนี่นะ เข้าฮอตดีมากเลยนะถ้าใครมีใช้เลยนะ ส่วนตัวผมก็มีสองร่างนะ ดูฮะขนาดยังไม่ทันบูทนะแปดสิบเจ็ดนะจบสกอร์น่าจะเก้าสิบกว่า นี่ฮะ ก็เอามาใส่เลยฮะ เลวันดอฟสกี้ร่างนี้หรือว่าเป็นตัวที่ตัวใหญ่ๆหน่อยสายโหม่งนะ เออ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้อย่างเช่นผมมีคนนี้ โรเมลูลูกากูนี่ฮะตัวนี้เอามาใส่ก็ได้นะตัวนี้ก็สายโหม่งนะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นหน้าต่ำหน่อยก็จะโหม่งหาจะโหม่ง ยากที่หนึ่งอะนะ นี่ฮะจบสกอร์เก้าสิบกว่า หรือว่าใครมีตัวจบสกอร์ดีๆก็มาใส่ได้นะแต่ขอเป็นสายโหม่งนะหรือว่าจะเป็นดูเนสก็ได้นะดูเนสน่าแจกฟรีส่วนแท็กติกก็เปิดล้ำหน้านะ เออในส่วนอื่นๆ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะในส่วนนี้ก็แล้วแต่จะจัดเลยแต่ผมจะไม่เอา กองหลังเซนเตอร์ขึ้นไปโหม่งนะเพราะว่าโดนโต้กลับมานี่เละในส่วนแท็กติกก็ไม่ตั้งอะไรนะเออเอาแบบเพียวๆเลยเออก็ประมาณนี้ โอเคเพื่อการเสียเวลาก็ไปลุย rank กันเลยดีกว่านะ โอเค อืมพอสู้ได้อยู่ แต่ต้องไปดูไส้ในก่อนนะ เออ ดูซิจะได้เจออะไรอือหือเห็นแล้วเดี๋ยวไปโล่เติมแน่นอนนะสายนี้โอเคแล้วก็จัดทีมเลยเอาตัวฟิตลง เออเวอร์จิลฟันไดโอเค แหม Destroyer สองคนเลยอ่ะค่อยๆเล่นกันไปแล้วกัน ถ้าตามจริงต้องจัดบิวอัพนะ แล้วก็ เดดี้คาวาคาว โอเคซานี่แทนเมสซี่ อืมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ เราจะใช้เซอร์อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้โอ้โหเห็นทีมแล้วอยากร้องนะ อืมร้อยขึ้นนะโอ้โหใจจะขาด ในขอแคปไปก่อนแล้วกัน โอ้ตายแน่ๆ <laughs> ไม่รอดโอเคไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ใน rank แล้ว โอเคเราจะตั้ง mindset นะเล่นริมเส้นเปิดโหม่ง นี่เราจะใช้ตัวริมเส้นนี้ดึงจังหวะแล้วรอให้แบ็คเติมแล้วก็เปิดแบบนี้โอ้โหเปิดอะไรแบบนั้นนะ เออง่ายๆคือเดี๋ยวจะตั้ง mindset ในหัวสมองก่อนนะ คือว่าเล่นริมเส้นแล้วก็ในเกมรับนี่กด match up นะแล้วรอดักบอลง่ายๆแล้วโอเคเล่นริมเส้นแบบนี้ พยายามต่อบอลไว้ โอเค ปึ๊บสังเกตแบ็คนะรอแบ็คเติม แล้วจ่ายโอเคแล้วเปิดขีดม่วงเลยเรียบร้อยแบบนี้อืมเกือบได้มง ในส่วนของเกมรับนี่ก็ กด match up นะ ตามสไตล์ผมนะ กด match up นะจะไม่กด dash ถ้ากด dash นี่รั่วแน่นอนรั่วกระจายนะพูดตรงเลย โอเค เล่นริมเส้นฮะ รอแบ็กเติม แต่มาซองมินออกแบ็ก ปัดหลอดขีดม่วงแล้วมง โอเค นี่ แค่นี้ นะตั้งเป็น mindset เลยตั้งเป็นระบบแค่นี้เองนะเออ แล้วก็เกมรับนะ โอเคมงขึ้นไป ออกริมเส้นเหมือนเดิมทำซ้ำๆนะทำซ้ำๆเดี๋ยวก็ชิน โอเคซองมินวิ่งแล้วโอ้โหจะจ่ายซองมินนะไม่ใช่จ่ายแบ็ค เออค่อยๆฝึกไปโอเคตอนนี้ถอยกลับก่อน โอเคดักสวยโทนี่ดำ โอ้โหจ่ายยาวกลางไม่น่าจ่ายเลยนะ แต่ไปเกมโต้กลับนะ อืมโอเคกด match up เตะทิ้งมาก่อนออกข้างมา อยู่ที่ซาเน่ อืมจะแทงไม่ได้ โอเคได้อยู่ รอแบ็กเติม อืมโอเคโอ้โหอุ้ยดึงดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน โอเคนี่แบ็กเติมแล้วเปิดเลยขีดม่วงเปิดมงก็กระจาย เออ ส่วนมากแผนนี้นะถ้าเจอเนี่ยจะใช้ได้ดีสำหรับพวกหลังสี่นะไปเจอหลังสามนี่เปิดยากนะ เออโอเค เขาน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะ เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาน่าปรับแผนแน่นอนดูทรงแล้วโอเค มาขอเรียกมุมซิกก่อน ปาดเข้ามาขอได้ได้มงเลยตรงถูกทุบมาได้ อันนี้คาร์บาวเก็บบอลได้อยู่ รอรอโอเค อันนี้คาวเติมเติมโอ้โหวิ่งเข้าใน อ่ะเอาใหม่ฮะ อืมตั้งใหม่ โอเคสวยซาเน่คาวาคาวคาวาคาวโอ้โหคาวาคาวไม่วิ่งต่ออ่ะ อืมเสียจังหวะเลยโอเคในเกมรับ กด match up ไว้นะโอเคสวย ได้อยู่ฮะ เจไวเซอร์ออกข้างมาซาเน่ลูกนี้ต้องเปิดแล้วฮะ เรียบร้อยครับแบบนี้เรียบร้อย นี่นะต้องหาพยายามหากองหน้าสไตล์นี้นะ เออสไตล์เหมือนเลวานเนี่ยจะวิ่งเข้าชาร์จเลยนะ จะไม่จะไม่ใช่พวกสไตล์โหม่งยึดบักหลักอะไรแบบนั้นนะคือต้องหาพวก สไตล์ชาร์จอะชาร์จบอลอะไรพวกนี้นะเออ ยกตัวอย่างให้กันเนี้ยร่างเลวานร่างนี้เลย เข้าชาร์จดีมาก โอเคฮะเล่น match up ฮะ โอ้โหโอ้โหปั่นลูกนี้อืมเซฟได้อยู่หน่อยเออ เกือบเข้านะ เออเจอโมซาร่าร่างนี้ปั่นดีนะ เออเอาเรื่องหน่อยเออเรา เดี๋ยวเตะเปิดหมุนด้วย เดลเปโล เปิดมามองที่ไปก่อนเตะทิ้งเลยไม่สนอะไรแล้วฮะ พยายามเคลียร์ให้ขาดนะสไตล์เอาไว้ เปิดมา อืม เอ้ย โอ้โห เขารีบจะเอาคืนเหมือนกันนะเนี่ยดูทรงแล้ว ก็ไม่ต่อบอลนะ เปิดเลย เปิดให้กองหน้าตัวสูงใหญ่ของเราฮะโหม่งข้างนะ พยายามโหม่งข้าง สไตล์นี้โอเคเนี้ยโหม่ง ให้กองกลาง box to box เก็บรอแบ็กเติม เหมือนเขาจะรู้ทัน แต่ก็ปิดไม่อยู่หรอก เปิดโหม่งอีกทีนึง แล้วเกมก็ต้องกลับนะกด match up ไว้ ดักบอลนะดักบอลดักบอลดักบอลโอ้โหอะไรกันอะไรกัน พยายามดักบอลไว้ เออเอายังไงเอาแหลกก็เตะทิ้งเลยโอกาสดีเกือบเสีย อืมโหร้องเลยนะเจ้าอากิ โอเคมาดูเครื่องที่สองกัน ก็เหมือนเดิมฮะใช้ ระบบในหัวนะเล่นริมเส้นโอเคเปิดตัวข้างมาเห็นไหม ถ้าเรามีผู้รักษาประตูโหชมไม่ขาดนะ เตะออกเลยถ้ามีผู้รักษาตัวที่เตะเปิดดีๆนะ มันจะได้เปรียบอะไรประมาณนี้นะเวลาโต้กลับ โอเคให้กด match up ไว้ดักบอล พยายามดักบอลไว้ต้องดักบอลเก่งๆด้วยนะสไตล์นี้นะจะไปกดแดดเข้านี่เจ๊งแน่นอนนะโอ้โหเจอ double touch เกือบเสีย โอเคเอาข้ามมาก่อนนะ มิเกลมาริโน่จ่ายมาซองกมินเจอคาฟูเข้าไป โอเครับไปก่อนโอเคสวยชไวเกอร์สไวเซอร์ อ่านผิดตลอด อ้าวยังไงแทงมาลูกนี้ปิดไม่อยู่หรอกเปิดโมงสิครับแบบนี้ อืมเอาเอายังไงสับหน่อยโอ้ยข้ามคาน โอ้น่าเสียดายนะ ถ้ามีตัวสับไกลดีๆน่าจะอืม ถ้า ยังไง เวดี้ชไนเดอร์เป็น box to box นี่น่าจะดีนะสับแหลกโอเคเปิดตัวข้างมา แทงลูกนี้ เอายังไงเอาจะได้ไหมอืมไม่ได้ฮะ
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
โอเค ดักสวย มิเกลมาริ โน่ เราแบ็กเติมเปิดโมงสิครับแบบนี้อืมติดบล็อกอยู่ โอเคยังได้ ยังไงจะจ่ายทางไหน ฟังมินแทงเข้ามาโอ้โหน่าผิดหวังนะจะจ่ายตัวใกล้ไปออกตัวไกลฮะ แล้วไปเกมโต้กลับผมแอปดักบอลไว้ฮะ โอ้โหโอเคได้อยู่เปิดตัวข้างมา ของเข้ากลางฮะ อ่าวิ่งไปแล้วแทงเลยจังหวะนี้ เปิดฮะ เปิดมาลูกนี้โอ้โหเกือบได้เอ้านิโคลสับไกลเลยลูกนี้เรียบร้อย อืมสับไกลนี่อยู่แล้วนะถ้าไปเจอ box to box สับไกลนี่เรียบร้อยนะเสาสอง นี่สไตล์ก็ประมาณนี้นะ ถ้าหม่งแล้วเปิดแล้วไม่ได้หม่งก็จะมีเสาสองรอเก็บอยู่นะ เออ ในแบบนี้ก็ได้สับไปแล้วสองที อ่ายังไงโอ้ยยังไงเนี่ยก็เลยเป๊ะโอ้โหเจอลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะ นำได้ไม่กี่วิโดนเลย โอ้โหน่าเครียดกว่าเดิมอีก โดนกาเลเบลยิงนะ โอเค
Substitution for Italy,
เหมือนเดิม ไม่มีอะไรฮะ
number nineteen,
อ่ายังไงฮะ เวนิซิอุสจ่ายมาแล้วก็
Sane. Number twenty-two,
โยนมาลูกนี้ แล้วก็มงทีนึงเฮ้ย
Sabitzer.
ยังไง โอ้โห
Coming on the field,
ไม่เข้ากรอบแถมยังรับหน้าอีกนะ
number eleven, Messi.
นี่ฮะโอ้โห
Number thirty-eight.
น่าเสียดายรับหน้าไปก่อน โอ้ดิวคันเตะเปิดออกมา กด back up ไว้ ส่งขึ้นหลัง เตะเปิดออกข้าง สวย ผมเข้ากลางมา อ้าว ไม่มีตัวปีดเวนิซิอุสมาแล้วครับแบบนี้ แต่ไม่เปิด รอแบ็คขึ้น สวย เปิดยัดเข้ามา ทุบออกมา เอา เอายังไงเมสซี่มงย้อนเรียบร้อย โอ้โห ยิงอยู่เฉยๆก็ได้มงนะเมสซี่ โอ้ใจหายเห็นเมสซี่นะมงนะ นึกว่าจะไม่เข้านะ เข้าเฉยนะ อืม สไตล์ก็ประมาณนี้ อาศัยลูกมงแล้วก็ลูกเก็บตกนะ เออ นี่ก็ได้แจกลูกมงหนึ่งลูกนะ แล้วก็ไม่ใช่ดิ ลูกเข้าชาร์จหนึ่งลูก แล้วก็ลูกเก็บตกสองลูกนะ ยิงไกลกับมงของเมสซี่นะ นี่ก็ประมาณนี้นะ อาศัยความผิดพลาด อ่า โอเค จ่ายข้างมา รอแบ็กเติม จ่ายเลยขีดม่วง ปัดเลย ยกมาลูกนี้ โอ้โห คอร์สไม่ค่อยดีนะตัวนี้นะ เออ ต้องมี skill cross สัก
There will be five minutes added time.
หน่อยนะ น่าจะดี โอเค โอ้ย แต่ที่มือเลย สวยเวนิซิอุสจะพีคหน่อย รอเติม สวย อ้าว ยังไง ขอเปิดหน่อยแล้วกัน อืม ไม่ได้ แล้วก็หมดเวลาไป เออ ทีมเราก็ชนะไปนะ สามประตูต่อหนึ่ง โอเคฮะ เดี๋ยวมาขอดูไฮไลท์กันนะ แล้วก็จะอธิบายสั้นๆนะนะในไฮไลท์นี้
And now I'd just like to read out our fan contact.
โอเคขอดูไฮไลท์ก่อน ก็ดูรูปแบบเกมนะ นี่ลูกแรกก็ cross เข้ามา เข้าชาร์จ นี่ ประมาณนี้นะ เออ ลูกหากิน แต่เราถ้าเราจะไปเจาะกลางสู้เนี่ย เราสู้ไม่ได้แน่นอนนะ ตัวสายฟรีค่าพลังมันน้อยนะ ต้องอาศัยลูกแบบนี้นะ ถ้าไปเจาะกลางนี่ ถ้าไม่ใช่พวกเออสายบรรทูจริงๆเจาะยากนะ เออส่วนลูกนี้นะ นี่ โอ้โห เอาเรื่องนะ นอยเออร์ เซฟลูกนี้ ดูฮะ เห็นโค้งเห็นเห็นเลยนะ อือหือ เต็มมือฮะ แล้วนู้นคนนี้ของกาเลเบล ก็นี่ฮะ พยายามใช้ match up นะ นี่ฮะ เราใช้ match up เป็นมันก็จะบล็อกได้ดีขึ้นแล้ว ลูกนี้เปิดมา สองสองนี่เขาเก็บได้นะ แล้วหลอดม่วงนะปัดยิงเลย กดทิศทางด้วยนะ นี่กดทิศทางด้วยก็จะได้ประมาณนี้นะ ยิงดีด้วย นี่ฮะ cross มา เขามงออก box to box รอเก็บอยู่แล้วนะนี่เห็นไหม box to box รอเก็บอยู่แล้วแล้วก็ ปัดยิงหลอดม่วงกดทิศทางด้วย นี่ชนเสาประมาณนี้เลย จะยิงโอโอลิเวอร์คาได้ต้องลูกแบบนี้นะเออมันยิงโอ้ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนี่ลำบาก แล้วก็ไม่เจอลูกนี้นะสุดจริงฮะ ปิดไม่ทันนะ match up ปิดไม่ทันนะก็เสียประตูไป อืมน่าเสียดายฮะลูกนี้ แล้วก็ลูกนี้อาศัยลูกความผิดพลาดนะโอลิเวอร์คานทุกออกมาแล้ว เมสซี่ยืนอยู่แล้วหม่งสวนเลยนี่ก็ประมาณนี้นะ สไตล์การเล่น ในสไตล์เอาไวของผมนะเออแบบง่ายๆเลยนะสายฟรีก็เล่นได้นะถ้าเล่นเหลี่ยมเส้นเก่งๆหน่อยนะ โอเคหืมก็เพิ่มมาสามสิบ point นะก็เละตุ้มเป๊ะนะพูดตรงเลยนะลองแผนกันมั่ว ดูว่าชนะแค่สี่สิบเองเสมอสามสิบห้าแล้วก็แพ้ไปประมาณหกสิบห้าก็ว่าลองแผนกันมั่วซั่วกันหมดเลยนะ เออไม่รู้จะยังไงนะเออก็เอาแล้วนะก็ไปลองใช้กันดูนะเผื่อจะรุ่งนะก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ